ก็แต่งกายเป็นแจ็คเก็ตเสื้อสีเหลืองนะครับก็ใส่หมวกแก๊ปรวมทั้งสวมแว่นตาดำนะครับก็ฉายเดี่ยวเข้ามาในพื้นที่ของธนาคารกสิกรไทยที่เคาน์เตอร์ที่หนึ่ง ก็ คนร้ายก็ใช้เวลาตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบห้านาทีเสร็จสิ้นเอาเวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบหกนาทีนะครับประมาณหนึ่งนาทีที่ ใช้เวลาในการ ทำทำการของเขานะครับส่วนเจ้าหน้าที่เนี่ยพอเข้ามาปุ๊บเนี่ย เจ้าหน้าที่ก็ตกใจ คนร้ายก็เอื้อมตัวทั้งตัวเนี่ยเข้าไป เปิดลิ้นชักแล้วก็หยิบเงินไปส่วนหนึ่ง
ครับกำลัง
ทรัพย์สินที่เสียหายไปก็ขณะนี้จำนวนแสนเจ็ดพันนะครับ แสนเจ็ดพันบาท
ฮัลโหลครับ
แล้วก็หลบหนีกลับทางประตูทางเดิมวิ่งออกไปทาง
ครับ ครับอยู่ที่นี่ครับ
ที่จอดรถ
ตอนนี้ครับ
ก็ขณะนี้กำลังให้ทางท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่นะครับได้สั่งชุดสืบสวนแล้วก็ชุดสายตรวจในเครื่องแบบเนี่ยไปดูร่องรอยเส้นทางการหลบหนีของคนร้ายรายนี้
กำลังทำการเข้า ครับ
คนร้ายนี่ก่อการมาคนเดียวใช่ไหม
คนเดียวมาคนเดียวขณะนี้เบื้องต้น
ท่านท่านดูวงจรปิดหรือยังครับดูวงจร
เบื้องต้นตอนนี้ก็ได้ดูวงจรปิดกับท่านผู้การเรียบร้อยแล้วว่าเชื่อว่าน่าจะมาคนเดียวขณะนี้นะฮะ เพราะว่าในพื้นที่ในขณะเกิดเหตุเนี่ยเขาใช้เวลาหนึ่งนาทีแล้วเดินจากประตูด้านหน้าแล้วเข้าไปที่เคาน์เตอร์เนี่ยแล้วก็เอื้อมหยิบเงินเนี่ยแล้วก็วิ่งออกไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย หลังจากวิ่งออกไปแล้วเรายังไม่สามารถตรวจสอบภาพภายหลังได้ก็ขอให้เวลาเจ้าหน้าที่ตรวจสอบก่อน
ตอนนี้เรายังไม่รู้ว่าคนร้ายมีพาหนะหรือไม่
ขณะนี้ยังไม่ทราบแต่เชื่อว่าน่าจะใช้พาหนะ
ตอนนี้กำลังตรวจสอบ
น่าจะเป็น พาหนะ
ไปไล่ไปตามจุดอยู่
อาจจะเป็นรถจักรยานยนต์เพราะส่วนใหญ่จะใช้รถจักรยานยนต์นะครับ
แล้วลักษณะการแต่งกายนอกจากเสื้อแจ็คเก็ตสีเหลืองแล้วกางเกงรองเท้ายังไง
กางเกงค่อนข้างจะเป็นสีดำรูปร่างอ้วนนะครับท้วม แล้วก็ส่วนสูงก็ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบกว่าไม่เกินหนึ่งร้อยหกสิบ
อาวุธปืนที่ใช้
อาวุธปืนเนี่ยยังไม่แน่ใจเพราะว่าตอนเข้ามาเนี่ยใช้ถุงมือด้วยแล้วก็พอเข้ามาถึงเคาน์เตอร์ปุ๊บก็ชักออกจากกระเป๋านะครับที่สะพายมาแล้วก็ยื่นไปที่ พนักงานซึ่งพนักงานก็ตกใจก็เห็นว่าน่าจะเป็นอาวุธปืนแต่ไม่แน่ใจว่าจะเป็นอาวุธปืนจริงหรือไม่จริงนะครับในเบื้องต้นก็คาดว่าน่าจะเป็น สิ่งของที่คล้ายอาวุธปืน
แล้วหลักฐานที่คนร้ายทำตกไว้นี่มีอะไร
ก็ตอนนี้มีที่พบในที่เกิดเหตุก็เป็นหน้ากากหน้ากาก แมสที่สำหรับไว้ปิดคนที่ติดไข้เนี่ยนะฮะจากโรงพยาบาลเนี่ยตกทิ้งไว้ พอเข้ามาเนี่ยสวมหมวกแล้วก็ใส่แว่นแล้วก็มี หน้ากากแต่บังเอิญเนี่ยห้อยอยู่ติ่งที่หูด้านซ้าย แล้วก็ตอนเอื้อมไปก็คงจะหล่น ตกอยู่หน้าเคาน์เตอร์ ก็ขณะนี้เดี๋ยวกำลังจะมอบให้ทางศูนย์พิสูจน์หลักฐานของจังหวัดเชียงใหม่ไปตรวจพิสูจน์ต่อไปครับ
ท่านท่านดูวงจรปิดเนี่ยดูแล้วน่าจะเป็นมืออาชีพนะครับ มีการเตรียมการอย่างดีนะครับ
ก็จากวิเคราะห์เบื้องต้นเนี่ยก็น่าจะเป็นคนที่รู้ทางหนีทีไล่ดีนะครับ แต่ส่วนจะเป็นมืออาชีพหรือไม่เนี่ย ขณะนี้จากข้อมูลเบื้องต้นท่านผู้การบอกว่ายังไม่มีบุคลิกลักษณะนี้กระทำความผิดในลักษณะคล้ายอย่างนี้ในพื้นที่เชียงใหม่
ดูไม่ไม่ใช้ความรุนแรง
ยัง
คนร้ายพูดอะไรบ้างหรือเปล่า
ไม่พูดเลยเลย ไม่มีการพูดอะไรทั้งสิ้น แค่ ใช้กริยาแล้วก็ ยื่นอาวุธ
ท่านครับดูจะจะเป็นรายเดียวกับที่แม่ริมไหมครับกสิกรเหมือนกัน
น่าจะเป็นคนละคนกันเพราะอันนั้น
คนร้ายไม่ได้พูดภาษาคำเมืองเหรอคะ
เขาใช้อาวุธมีด ไม่พูดไม่ใช้คำพูดใดๆทั้งสิ้น
เอาตังมาอย่างเงี้ย
ไม่มี